ขอนอบน้อมแด่อ,องค์สมเด็จพระสังม,มาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าขอนอบน้อมพระธรรมขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้ากราบสวัสดีคุณบิดรมานดาคุณครูบาอาจารย์และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพและสวัสดีญาติธรรมกัลายาณมิตรทุกท่าน สังยุตตะิิายสลายธนวัตรปริหานสูตรหนึ่งร้อยสีส,สิบเอ็ดดูกระสุขทั้งหลายก็อภปริหานธรรม ย่อมมีอย่างไรอกุศลบาปทำทั้งหลายมีความดำ m ริกเล่นไปเป็นฝ่ายสัญโยย่อมเกิดขึ้นเก่ภิกษุในศาสนานี้เพราะถูกต้องโธทพะด้วยกาย ถ้าภิกษุไม่ให้กิเลสนั้นอยู่อาศัยละบันเทากำจัดจัดให้หายไปข้อนั้นภิกษุจึงทราบว่าเราย่อมไม่เสื่อมจากกุศลธรรมทั้งหลายเหตุนี้พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เป็นความไม่เสื่อมดูกระิพิสุทั้งหลายอปริหานธรรมย่อมมีอย่างนี้แลดูกระริกษสุทั้งหลายให้ เราจะได้แสดงธรรมนำสู่เห็นอปริหานธรรมนำสู่ประโยชน์เป็นกุศลเห็นเจริญให้ในธรรมคุณทำสู่ให้ อภริหานะจะประเสริฐทำให้เกิดประโยชน์เอื้อสูเ่เกื้อหนุนทำให้ละจะเสริมส่งประโยชน์คุณทำส่งหนุนบุญให้จะเรินไป อภายยตนะหกตกสู่ถึงทำสู่พึงครอบงำทำแจ้งให้ทำเชื่อมต่ออายตนะจะเชื่อมไปครอบงำได้ให้แจ้งแทงสู่เดน โหททพะกายละจะไม่ต่อโหดทพะ่อกายละจะไม่เล่นโหดทพะติดกายละไม่เชื่อมเด่นโหดทพะเล่นกายละสละไป กิเลสล่วงละไปไม่นำติดกิเลสชิดละไปไม่ห่วงให้กิเลสสู่ละห่างทางร้างไปกิเลสไรษษส้กุศลสู่ภิกษุธรรม กุศลบาปรมนำสังโยไม่สู่โตรเล่นไปให้ถล่มกุศลให้เล่นไปประโยชน์รรมกุศลนำทำสู่อยู่กิจเธอ ทำจเจริญเดินสู่กุศลให้ทำแจ้งใดให้อยู่สู่ย่าเผลอทำประโยชน์สู่ได้ให้สู่เจอทำสู่เธอเ,อเ,อเอจเริญผลวนงเทียวทำ อปริหานธรรมนำสู่อยู่อย่างนี้อปริหานมีปีให้ไม่ตลำมอปริหานสูรู้ละอกุศลธรรมอปริหานนำทำให้ได้จะเริอน